สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car จะมารีวิวรถบรรทุกนะครับ ติดเครนนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO Victor FG8J 240 แรงม้านะครับ ติดเครนนำเข้าเก่าจากญี่ปุ่นนะครับ ยังไม่เคยใช้งานในประเทศไทยนะครับ เป็นยี่ห้อ UNIC AK 504 นะครับ หรือ 5 ตัน 4 ปลอกนะครับ กระบะนะครับ ความยาว 6 เมตร 50 เซนติเมตรนะครับ รถคันนี้จดทะเบียนนะครับ เดือนพฤศจิกายน 2561 นะครับ วิ่งมา 45,000 กว่ากิโลนะครับ สภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราจะรีวิวให้ลูกค้าได้ชมอีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนที่เราได้นำเครนเป็นสถานะปกตินะครับ เชิญชมเลยนะครับผม
Hey. Hey.
เดี๋ยวมาดูสภาพเครนนะครับ ตัวนี้เป็นคันโยกนะครับ ไว้ใช้งานกับแขนเครนนะครับ ยกขึ้นปล่อยสลิงนะครับ ไปซ้ายขวานะครับ พร้อมทั้งกดขาเครนขึ้นลงนะครับผม AK 500 นะครับ เก่าญี่ปุ่นครับ สภาพเครื่องยนต์ทางด้านขวานะครับ สวยๆเดิมๆนะครับ ครับ เครื่องยนต์ด้านซ้ายนะครับ สวยๆนะครับน็อตยังไม่เคยแกะนะครับ ใต้หัวเก๋งนะครับ กาวสีขาวเดิมๆนะครับ จากศูนย์ Hino นะครับ สภาพภายในห้องโดยสารนะครับ เชิญชมพร้อมๆกันนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ มีเซ็นทรัลล็อกนะครับ มีกระจกไฟฟ้า พวงมาลัยนะครับ มีถุงลมนิรภัยนะครับ อุปกรณ์ภายในห้องโดยสารยังครบถ้วนนะครับ สมบูรณ์นะครับ ทุกๆประการนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับ วิ่งใช้งานมานะครับ 45,282 กิโลเมตรนะครับ จดทะเบียนวันที่ 14 พฤศจิกายน 2561 นะครับ ราคา 1,950,000 บาทถ้วน สุดยอด